สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM อัปเดตกับลูกปลาสิบโปไทยค่ะและในวันนี้นะคะลูกปลาจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตกับงานอีเวนต์ดีๆค่ะวันนี้นะคะจะมีงานอะไรดีๆบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมส่งเสริมความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของกลุ่มประเทศอาเซียนและขยายตลาดภาพยนตร์อาเซียนสู่ระดับนานาชาติรวมถึงผลักดันให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดิทัศน์ของไทยเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทำผลิตเผยแพร่และจำหน่ายภาพยนตร์และวิดิทัศน์ที่สำคัญของภูมิภาคอาเซียนซึ่งครั้งนี้มีภาพยนตร์คุณภาพถึง สามสิบเจ็ด เรื่องจากประเทศสมาชิกไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และอินเดีย มีบทบรรยายไทยและอังกฤษทุกเรื่องทุกรอบเข้าชมฟรีตลอดงาน โดยพิธีเปิดมีนายอิทธิพล คุณปลื้ม เป็นประธานเปิดงานร่วมกับนักแสดงมากความสามารถ นำโดยสินใจเปล่งพานิช สหัสชัยชุมรุม ไมเคิลชาวนาสาย เบิ้ลปทุมราช ป๊อปปี้ชนนิพา พร้อมแขกผู้มีเกียรติในแวดวงภาพยนตร์ร่วมเดินพรมแดง และชมภาพยนตร์เปิดเทศกาลเรื่อง One Second โดยมีไดไดอาน่าทำหน้าที่พิธีกรค่ะ
ยินดีกับหม่อมหม่อมน้อยค่ะเพราะจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ช่างมันฉันไม่แคร์ก็นานมากแล้วนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะก็ก็ค่อนข้างนานแล้วก็ดีใจที่ที่หนังเรื่องนี้ถูกเลือกมาค่ะเอ่อช่างมันฉันไม่แคร์เป็นเรื่องราวของผู้หญิง ที่เป็นผู้กำกับหนังโฆษณาค่ะแล้วก็ ไปพบรักกับผู้ชายขายตัว ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนังในยุคตอนนั้นที่ที่หม่อมน้อยทำออกมาก็ค่อนข้างฮือฮาพอสมควรเป็นหนังค่อนข้าง ใหม่สำหรับวงการภาพยนตร์เหมือนกันค่ะก็อยากให้ได้มีโอกาสมาดูสำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์ไทยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะแบบมีหนังเก่าๆในยุคหนึ่งที่ ได้รับความนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะคนรุ่นใหม่ที่ชอบภาพยนตร์ไทยก็จะได้มีโอกาสดูหนังเก่าๆพวกนี้ด้วยค่ะก็เป็นเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนนะคะจริงๆไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ไทยเท่านั้นก็จะมีหลายๆประเทศที่มาฉายให้เราได้ชมกันในช่วงนี้นะคะตั้งแต่วันที่แปดก็หวังว่าทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นแฟน ภาพยนตร์อยู่แล้วนะคะก็น่าจะได้มีโอกาสมาชมกันแล้วก็มีหนังดีๆน่าสนใจหลายๆเรื่องเลยทีเดียวก็เชิญชวนนะคะอย่างน้อยก็เป็นการสนับสนุนภาพยนตร์ไทยเราด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ของโลกด้วยนะคะตอนนี้เรามีโอกาสที่ได้ออกมาข้างนอกมาดูผลงานอะไรดีๆก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ดีใจมากๆเลยครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางผู้ใหญ่ติดต่อไปเราก็แบบรับทันทีเลยไม่ปฏิเสธอะไรเลยครับเพราะตอนนั้นก็ ด้วยความที่มัน เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในหลาย ๆ ปีที่ไม่ได้จัดมันมันเข้ากันกับบทที่ผู้ใหญ่ส่งไป เราก็เลยอยากจะแบบลองลองมาลองมาเล่นดู และไม่รู้ด้วยครับว่าตอนนั้นเป็นงานที่ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะเป็นงานระดับของประเทศระดับเอเชียอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากๆครับ ผมได้ดู teaser ครับผู้ใหญ่เปิดให้ดูแต่ยังไม่ได้ดูเต็มๆเลยครับ มากครับตอนนั้นผมน้ำหนักขึ้นเกือบ น้ำหนักขึ้นเกือบสี่ห้าโลครับ แล้วก็ <laughs> ตอนเข้าไปเล่นในหนังตอนนั้นหน้าก็บวมมากครับ แต่ว่าก็ ด้วยความที่มันเป็นบท ละครผู้ชายบ้านๆก็เลยออกมา โอเคครับ แต่ยังไม่ได้ดูตอนเล่นออกมาตัดจะเป็นยังไงฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนแล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศ แล้วก็เอเชีย แล้วก็ทุกๆ ทุกๆภาคนะครับ ในเมืองไทยด้วยนะครับ ฝากหนังดีๆของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากหนังอีกสักอีกสองประเทศด้วยนะครับ ที่จะฉายด้วยกันครับ
และนี่นะคะก็คืองานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาให้คุณผู้ชมนะคะได้อัปเดตกันในปีนี้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ